สวัสดีทักทายทุกคน วันนี้กลับจากตลาดแล้วทุกคน วันนี้มีของจ้า จากเมื่อวานดูสีสันก่อนนะ ข้างในถุงอะ วันนี้ได้ของมาหมดไปหลายบาทวันนี้ ซื้ออะไรอะ เสื้อใส่วิ่ง เสื้อข้างในอะนะ แล้วก็ซื้อกางเกงใหม่ วันนี้หมดไปหลายบาททุกคน โอ้ย แดดแหละแดดมาเหมือนเดิมนะ ร้อนด้วย ดีนะที่แบบว่ากินอะไรไปบ้างแล้ว ร้อนและเหนื่อย เดี๋ยวเย็นเนี้ย จะต้องไปวิ่งเหมือนเดิม จะวิ่งหรือว่าจะยังไงอะยังไม่รู้เลย แต่รู้ว่าจะต้องไปออกกำลังกายอะ เมื่อเช้านะ ขานี้ปวดไปหมด ปวดรวดร้าว ดูบรรยากาศสวยไหมทุกคน อากาศดีไหม อากาศดี วันนี้เขาก็มาเริ่มซ้อมบอลกันตั้งแต่เช้าเหมือนเดิม ดูวิวทิวทัศน์ก็สวยงามนะ ชอบมาก เดินครบวันพรุ่งนี้ไม่ได้มาเดินแล้วนะ พรุ่งนี้ต้องไปทำงาน มีเดินเฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์ ร้อนและหิวมากวันเนี้ย ซื้อมากิน2อย่างเลยนะ รู้สึกว่าหิว เมื่อวานกลับเมื่อวานอะยังเหลืออยู่นะ กินไม่หมดเมื่อยเมื่อยเหนื่อยเหนื่อยเขายังซ้อมบอลกันอยู่เลยไม่เลิกไม่เลิก เดี๋ยวเซฮายรีบเดินกลับบ้านก่อนเด้อทุกคนแล้วเดี๋ยวพบเจอกันผ่านคลิปวิดีโอ bye bye โชคดี